แต่มันมีควันขึ้นใช่ไหม
เหม็นไหม้เลยไม่ไม่มีควันขึ้น
เหม็นไหม้ก็คือมันไหม้ไง
ไม่มีควันขึ้นแต่มันเหม็นไหม้เข้ามาเหม็นไหม้เลยอ่ะ
เออ เออ
อืม <laughs> ว่าเหม็นไหม้อะไรวะ ตั้งแต่เดินเข้าบ้านมานะ
เออ
พอเปิดห้องเข้ามาโอ้โห แกะตัวนี้ออกมาผมกินหึง
ช่างบรรลัยบรรลัยการช่าง <laughs> ล้างแม่งเจ๊งอ่ะ เฮ้ยผมก็ล้างปกติของผมผมไม่ได้ฉีดเลยนะ
เนอะ
ใช่ครับมันเป็นช่วงจังหวะของผมที่มันซวยหรือเปล่า
<laughs>
เออหรือพี่ต้นวางยาผมหรือเปล่า
โอ้โหแอร์เย็นฉ่ำนี่สุดยอดแล้วอะ
แอร์เย็นป่ะ
โอ้โหฉ่ำเลยอะ
ก็บอกแล้วไงเพราะว่าเราต้องตัดล้างไงพี่ต้น อืมแต่ปัญหาตัดล้างตัดตัวนั้นไม่พอมาตัดตรงนี้ล้างด้วยล่ะไอ้นี้ใหม่เลยไง
ถ้าแต่ว่าตอนนั้นก็ไม่เป็นไรแล้ว
เออ
มันไม่เย็นเฉยๆไงตัวดูดมันก็ดูดปกติ
ใช่
อืม
แล้วผมถอดล้างใช่ป่ะ
อืม ตอนแล้วเออพอน้ำเต็มไปเลย
มันเจ๊ง มันเจ๊งไม่พอนะ คนล้างก็เจ๊ง
<laughs>
<laughs> ไอ้ปั๊มนี่เป็นพันกว่าบาทไอ้ที่คิดค่าล้างเนี่ยก็คือเจ๊งไง
อืม
เออปั๊มก็เจ๊งคนก็เจ๊งนี่ไม่ระวังไง เออฉีดฉีดน้ำมันน่ะ
เออ ฉีดเข้าไปในนี้หมดเลยใช่ไหม
<laughs>
แผงวงจรวงจรยังเปียกอยู่เลยเอามาใส่แล้ว
อ่า ปึ๊บ
ใส่อย่างนี้เหรอ
ใช่เมื่อกี้พี่ต้นใส่อย่างนี้พี่ต้นก็สลับข้าง
ต้องใส่อย่างนี้เหรอ
แมน ไม่ใช่ตอนแรกพี่ต้นเสียบเดือยเข้าไป
ใช่อันนี้เอาเดินลง
เออเอาเดือยลงนั่นแหละเออเอาเดือยลง
นะ
ปั๊บแล้วก็ ไปปั๊บ
เดี๋ยวค่อยกดแน่นๆแล้วกันอ่ะ
อ่าดึงสามารถดึงด้วยมือขึ้นปะ
เอา ขึ้นขึ้น
ไม่ขึ้นละ
ขึ้น ขึ้นนี่ไง
มันจะมีล็อกมันอยู่ใช่ปะ
ใช่
เอากดลงไป
นี่
เออเอา ให้มันล็อกเลย
อืม
เออ เนี่ยโอเค พร้อมยัง
อืมอ่ะทดสอบ
ทดสอบ ทดสอบแล้วนะ
อืม
บังตรงนี้ด้วย
เอออ่ะ
บังเหมือนเดิมเนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่เอออย่างเงี้ยเออให้มันพุ่งใส่นี่ลงมา
เอออ่ะ
อืม ชอบตื่นเต้น
เอาเอาจับให้
เออจับไปเลยมันยังไม่นี่หรอกผมยังไม่ผลักสวิตช์อยู่ มันจะมีเซ็นเซอร์มันอยู่ เมื่อกี้ไม่ขึ้นเนาะตอนเราขึ้นไป test ใช่ป่ะ
อืมอืม
ปึ๊บ
ขึ้นไหม
ไม่ขึ้นเหรอพี่ต้น มีสองอย่างคือตรงนี้หลวม พี่ต้นลองขยับเลยมันจะได้ยินเสียงมอเตอร์อยู่เออน่ะขึ้นละ คือมันหลวมไง เออขยับแล้วนิ่ง โอเคปล่อย
โอเค
เมื่อกี้เราใส่ผิด
ใช่
เออ โอเค <laughs> ก็เอาน้ำมา
ถ้าเสียทีผมเจาะแกงแม่งลงฝั่งนู้นนะ
มันจะได้เงียบด้วยใช่ปะ
เออ
ผมไม่ต้องมาเจาะให้เนาะ พี่ต้นเจาะเองเนาะ
เจาะเองใส่เองนะ
เออ ตก งานแค่นี้ งานขี้หมูขี้หมา
อืม ลงลงมาไม่เป็นไรหรอก
เอาน้ำมาเดี๋ยวพี่ต้น
ทำเอง
น้ำในขวดอะอยู่นั่นอะ
อืม
เทแม่งเลย นั่นเลย ล้างแล้วมันเจ๊งไง เป็นไงล่ะ เดี๋ยวฟังเสียง ลูกลอยมันยังไม่ขึ้น
เดี๋ยวจะได้ไปดูพวก
เดี๋ยว ฟังเสียงมันพอแล้ว นำ ยังไม่ ลูกลอยยังไม่ทำงานเหรอ น้ำเยอะอย่างนั้น เออ ทำละ พี่ต้นไปดูเลย ว่ามันปั่นฝั่งนู้นป่ะ เสียงทำละ ปกติมันจะปั่นประมาณหนึ่งนาทีก็น่าจะหมดแล้วนะ อ่ะ ตัดละ อีกนะพี่ต้น ประมาณหนึ่งนาทีแหละ เป็นไง น้ำไหลละ เรียบร้อยละ